วันนี้เป็นวันที่2แล้วครับคุณผู้ชมที่แจกสิ่งของพระราชทานทั้งเสื้อรวมถึงส่วนอื่นๆนะครับก็เป็นพิธีรับมอบสิ่งของพระราชทานปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad ตั้งแต่ 8 โมงเช้าที่ผ่านมาแล้วก็จะจัดจนถึง 5 โมงเย็นวันนี้ที่สนามสุพัชลาไสย
ค่ะ
ผู้ที่ลงทะเบียนเมื่อวานรับไปแล้วตั้งแต่อันดับที่ 1 ถึงลำดับที่
นี่
49,999 ถึง 50,000 ขออภัยแจกไปแล้ว
50,000 ครึ่งแสนเลยค่ะ
50,000 วันนี้จะตั้งแต่ 50,000 กับ 1 ไปจนถึง 99,999
นี่นะคะหลั่งไหลกันมานะคะมารับเข็มกลัดที่ระลึก ทั้งเสื้อทั้ง wristband นะคะหรือว่าสายรัดข้อมือนะคะวันนี้หลักฐานที่พี่น้องประชาชนต้องนำมาด้วยนะคะก็คือบัตรประจำตัวประชาชนนะคะยืนยันว่าเป็นตัวท่านจริงๆและหลักฐานในการลงทะเบียนนะคะแต่งกายกันในชุดสุภาพก็มีการจัดการกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะส่วนในทางภูมิภาคก็ได้มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ดูแลนะคะผู้ว่าของแต่ละจังหวัดก็จะเข้ามารับมอบเสื้อที่สวนอัมพรในวันที่2ธันวาคมนะคะจะได้ส่งต่อให้ประชาชนในวันมหามงคล5 ธันวาคมนะคะเมื่อวานนี้ท่านที่ได้ไปก็บอกว่าปลื้มปิติยินดีเหลือเกินนะคะมีแรงซ้อมมีแรงฟิตมีแรงปั่นกันมากขึ้นอีก
ครับ เป็นสิ่งของพระราชทานนะครับ
ใช่ค่ะ